เด้อไอ้บอกก่อนเด้อ
กินครั้งแรกปีเนี่ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ
เออแซ่บบ่แดงแซ่บแท้แท้
ช่องอีสานโคราชหากินจ้า มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้า
กินข้าวเหนียวด้วยค่ะข้าวเหนียวด้วยค่ะเนี่ยข้าวเหนียวในกระติกนี่ค่ะ
ทำเมียงมดแดงค่ะ หลังจากที่ไปแย่มาแล้วก็มาขัว พาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้านี่จ้ากำลังกิน สูงขันหน้ามาเด้ง ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวน้ำด้วยจ้า
กูดอดมือกูมือ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้า
เอาช้อนมาจกเนี่ย
กูรอดมือ
ให้เด็กหน่อยนะ
เออเอาคนกินก็
เดี๋ยวถ่ายคลิปกัน
แซ่บอีหลีเด้อ
จ้า
เออ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
จ้าเป็นจะได้รสชาติ
แซ่บ
อร่อยดี ไม่เปรี้ยวหรอกหวานมันทีเนี้ย ทักกินก็แซ่บ
นี่คือถั่วพูนะจ้าปลูกเองจ้าก็เจ้าของ
อะไรมึงเอาอะไรขุง
กิน พาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้า
แซ่บอีเหลือ
นี่ก็คือหนาวจ้าหน้าหนาวก็เลยดังไฟพิงจ้า อีสานโคราชก็หากินแบบนี้นะจ้า
มากินยังบ่แดง
สวัสดีค่ะ
ยังบ่แดงมาก่อน
กุ้งมาบ้านมาอะไร
มากินเมียงมดแดงนะจ้านี่
มาตั้งแต่สิบเจ็ดแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวไปรับแป๊บนึงมาทำพ่อหมี่ให้ก่อน
เงือกก็
นี่ก็คนมาจากกรุงเทพจ้าได้มากินเมียงมดแดงจ้า
อ่าไม่เหรอ
แซ่บ
แซ่บบ่จ้าแซ่บบ่
แซ่บ
อืมสงกรานต์มาใหม่เด้อ
กินอะไรก็ลงไปนี่ตัวง่ายอยู่เนี่ย
ลูกหยังก็ได้หมดขอให้ผ่านแต่เป็นอันนี้แล้วจะผ่านมีเงินเดือน
เออ
นี่ก็ปีใหม่จ้ากันเลย พากันกินนิดนึงจ้านี่
ก็ดูไหล
บ่เป็นไร
เอาให้ไง
บ่เป็นไรจ้ะ
อันนั้นน่ะไม่ควรออกสื่อ
อะไร ฟรี
มีข้าวเหนียวน้ำด้วยจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจ้าของเองจ้าหนึ่ง
ถ้าคิดเป็นราคากล่องละสามสิบแต่นี่เขาให้ฟรี อันนี้แอปใส่หมูกระทะใช่ไหมหมูกระทะ ต้องซื้อ
เป็นจะได้แซ่บบ่จ้า
แซ่บ
หาคนละอัน
เออ
ก็มูหยอง
อืม วันหลังให้กินไหมเนาะ
อืมน้ำกินมา
นี่ก็คนกรุงเทพก็จะกลับแล้วจ้านี่นะ
บะมา ไอ้กระป๋องละยี่สิบ
ลิงก็จะกลับแล้วลิง แล้วลิงบอก
อีกสามวินะจะหกวิพอดี
ไฟน่ะดีแล้ว
ก็อย่าอยู่คนก็เบิ่งหลายเลย
อืม
กุ้งกำลังได้กระแสไงคนก็เริ่มรู้ช่อง
ตอนสอยนะบ่ไทยตอนสอยตรงนี้
ใช่ ต้องไปแปะ ไม่มันจริงๆมันต้องไปถ่าย
อันไหนก็ได้เมื่อ
เอาไข่มาโรยหนาจังหน่อยแล้วเว้ย
ตอนคั่วน่ะ
ก็ต้มนี่ไง
บ่เรียกไปถ่ายให้
บ้านมีไข่
ต้องมีพี่กบหวานยังจับจักมือบ่เป็นไรนี่ก็ได้ได้เขาก็ดูกันทุกคนน่ะ
แซ่บแซ่บอืมแซ่บไอเดียอืม
ถ้าลงช่องแล้ว เขาก็ดูกันกินกัน
แซ่บ
ได้ได้ได้มาเลย ค่อยๆค่อยๆเออ
แต่คำบ้าง
เอามาได้มาตอนค่ำมากินตอนค่ำ
อืม
เออ
ก็
ไปช่วยตัดต้นไม้ในร่อนตัววันนี้ ช่วยจ้า
แซ่บ
แซ่บจ้า พาพี่พาน้องมาเบิงจ้านี่คือ
แซ่บแซ่บว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
อีสานโคราชเฮาหากินแบบนี้แหละจ้า หากินยากจากของสูงมดแดง
พักหนึ่งก็อ้วนดีเนาะ เนาะเขียวก๊บก๊บเลย
กรอบ
แอดไปเปิดไฟไป
ใครอยากก็มาเก็บกินเลยบ่
พัก
ดูนั่น
หวงดอก
พักกับหูก็กรอบอร่อย
ไฟส่องมากเลย เปิดไฟข้างนอกมันจะได้เก่งๆนิด เร็วลูก เวลาถ่ายจะได้ไฟมันเข้าซอยไง
เหมือนจะซักเล่นอะไร
แซ่บแซ่บ อะไรล่ะ
มากินแล้วก็เนี่ย
กินข้าว แซ่บเด้อแซ่บแซ่บเนี่ยแซ่บหลายๆเนี่ย่
ใช
แซ่บหลายๆแซ่บหลายๆทำยังไง
แซ่บอีหลีเด้อ
เออ
เดี๋ยวมาถ่าย
ต้น
เคี่ยว
ถ้าฟัง
เนี่ยมาถ่าย
ต้องกรอบ
เจ้าของ
เนี่ยมาถ่ายเนี่ย
กรอบแม่กุ้งเคี่ยวต้องกรอบ
มาถ่ายเนี่ยคำใหญ่ๆ
ถ้าฟังเจ้าของ
กรอบ
แซ่บแซ่บคำใหญ่คำใหญ่แซ่บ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 หลายๆอย่ามาเด้อมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บเนี่ย
อืม
ขึ้นต้นเลย
อืม เออ
อร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
จ้านี่คนกรุงเทพจ้าแซ่บจ้า
เออแซ่บ
เหรอ น้องไม่ปอ
<laughs> ไก่
บอกไปก็ว่างี้เลยเขาถ่ายคลิปวีเอ็นก็ถ่ายอันยามเฮ็ดกับปูเฮ็ดหยังซุอย่างอีนิด คนก็จะเบิ่งแล้วเฮาได้เบิ่งแล้วก็จะดูไปเรื่อยๆ
เปิดนอกเรื่อง
มา
อืมเดี๋ยวจะถ่าย
มาแล้ว
พี่หน่วยร้องเพลงเด้ไอ้อันพ่อยแม่คนก็เบิ่งหลายนะ
ถ้าก็กรอบเนาะ
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อจ้า
ไอ้ตอนสอยน้ำเหนือไอ้ไอ้ตอนสอยลำบากง่ายเนี่ย ตอนนั้นโอ้โหสุดยอด
ต้องคนนึงถ่ายคนนึงถ่าย
ผัวบ่มีเวลาไงอีนิดผัวเขามีเวลาไงอันนี้เขาก็เฮ็ดเจ้าของไป พอได้ให้มันผ่าน
ถ่ายเสร็จแล้วก็มาแช่
คนต้องถ่ายคนต้อง
อืม
ผัวเขาบ่มีเวลาไงแต่เขามีเวลาค่อยจับ
ภาพภาพไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านเองดอก
ถ่ายมะขามน้ำ
เดี๋ยววันหลังมันมืดอยู่ นี่ก็หนาวเลยดังไฟฝิงจ้ะพากันมากินเมียงมดแดง
อ๋อ
เอาเยี่ยมขึ้นมาสิ
แซ่บไปหลายเด้อเนี่ยแซ่บไปหลายแซ่บไปหลายเนี่ย ก็ติดเปี้ยนด้วยเนี่ยว่ากินกับข้าวก็แซ่บเนี่ยครับ แซ่บแซ่บไปหลายเนี่ย
จิ้มข้าวเหนียวด้วยจิ้มข้าวเหนียวโชว์ด้วย
แซ่บ
บอยเกียนมันเด้งว่าลองลุงชงเร็วนั้นเบิ่ง
ข้าวเหนียวเนาะ
กินข้าวเหนียวก็แซ่บ
ข้าวเหนียวก็แซ่บเนี่ย ว้ายยังข้าวต้มเยอะแซ่บแซ่บ แซ่บไปหลายครับแซ่บไปหลาย เมื่อหลังก็ไปหาอยู่ครับ
เขาฐานยังเขายังเฮ็ดได้เนาะกูเขาฐานถ้าเขาผ่านแล้วเขาก็ลง
นี่
หาเรื่อยๆ
ที่คลิปมันก็มีเงินเดือน ได้หมดทุกอย่างถ้าเราต้องชงแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้า
คลิปหน้า มาลงคลิปใหม่
สวัสดีจ้า